คลิปนี้ก็มาชมพระเปิดโลกกันนะครับ บางคนก็เรียกว่า ทิ้งดิ่งเปิดโลกบางคนก็เรียกเปิดโลกแล้วบางคนก็เรียกทิ้งดิ่ง อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เท้าจิกลงไป อ่าแล้วก็มือ ชิด ติดกับ กับตัว นะครับ บางคนก็เรียกทิ้งดิ่งบางคนก็เรียกเปิดโลกนะครับพุทธคุณก็ เหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับมีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะครับที่ผมมีนะ นี่ผมเอาเนื้อดินมาให้ดู อันนี้จะเป็น เปิดโลกของกุวัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูว่าสูง ขนาดไหน องค์นี้จะสูง สี่นิ้วหรือสิบเซนนะครับ แล้วก็มา นี่หก หกเซน นะฮะนี่ อันนี้ก็ ห้าเซน แล้วมาองค์เล็กอันนี้เจดีย์สูงนะครับ นี่ก็ ห้าเซน นะ อ่ะดูทีละ ทีละกลุ่ม สามองค์นี้เนื้อดินเอา เนี่ยฮะ ถ้าเหล็กจะดูอย่างเงี้ย สามองค์นี้จะเป็น เปิดโลกของกุวัดมหาธาตุ สุโขทัยนะครับ อ่าและอันนี้ สามองค์นี้ จะเป็น กรุเตาทุเรียงนะครับ อ่า องค์นี้ กุ วัดดีลายนะฮะ ของศรีสัตว์ อ่าองค์นี้จะเป็น เนื้อชิน นะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อชิน ของวัดเจดีย์สูงนะ นี่เปิดโลกเนี่ย มีหลายวัดนะครับมีวัดมหาธาตุเจดีย์ กุดีลายสะพานสูง เออเจดีย์สูงฮะเจดีย์สูงแล้วก็ เอ่อ อันนี้วัดดีลาย แล้วก็เขาพนมเพลิงอะไรพวกนี้นะนะมีมีหลายวัด แต่ที่ นิยมกันก็คือเนี่ยฮะ กุเตาทุเรียงพวกนี้นะ อันนี้มีจะมีสามแบบ อันนี้ ดีลาย อ่าองค์นี้ องค์นี้จะเป็น เอ่อ พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กของ องค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าอยู่กุไหนฮะ ครับเนี่ย แต่แต่เนี้ยเจดีย์สูงนะครับ นี่เจดีย์สูง สององค์นี้เนื้อชินอ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าพระกุ ตามที่ เซียนแล้วก็หลายท่านอาจารย์ นะครับบอกว่า ถ้าเป็นพระกุ แท้ๆเนี่ยแม่เหล็กจะต้องดู อ่าเนี่ยครับ นะ ครับ ตรงนี้ นะครับ องค์นี้ นะฮะดูทุกองค์ นะครับ พระที่ ผมได้สะสมไว้ นะครับ ให้เห็นเห็นกันเลย ตามที่ครูบาอาจารย์ได้บอกแต่ผมไม่ใช่เซียนนะ อ่าอย่างนี้ นี่จะดูน้อยหน่อยอ่าไม่น้อยละ อ่า ถ้ายิ่งเป็นโต๊ะ เกลี้ยงๆเลยโอ้โหยิ่ง ยิ่งวิ่งปู๊ดเลย นะครับ แต่ ไม่ติดขึ้นมานะครับ ถ้าติดขึ้นมา เป็นเหล็กเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เขาเอาเหล็กใส่นะฮะ แต่อันเนี้ยเขาผงพุทธคุณใส่ อ่าอันนี้ดีลายอ่า นี่ครับ องค์นี้ อ่าครับนี่ ดู แต่ เนื้อชินเนี่ยมันจะเช็คไม่ได้นะครับนะ ได้เนื้อดิน ครับ ทีนี้ก็มีเสียงรบกวนอยู่เรื่อยๆเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่ ติดกับสี่เลนนะฮะนะติดกับสี่เลน มีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ข้างบ้านก็มี คนขาย ของเก่า แล้วก็ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีรถ มาจอดหน้าบ้าน เพื่อ เอ่อ เขาทานข้าวบ้างมีร้านอาหารอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับผู้ที่ อยากจะสะสมพระนะครับหรือ การดูพระ นะแต่แม่เหล็กเนี่ย ต้องเอาแม่เหล็กแรงสูงนะอย่าไปเอาแม่เหล็ก ไอ้เครื่องเสียง นะครับ พวก ลำโพงพวก ดอกลำโพงอะไรพวกนี้ไม่ได้อันนั้นเป็นเป็นแม่เหล็กของ ของเรื่องเสียงแต่ต้องเป็นแม่เหล็กที่แรงสูงนะครับที่เอาไว้ ดูดสิ่งของที่มันล่วงไปอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าถ้าเป็น เอามาเช็คพระก็ขนาดนี้ก็พอนะครับนะ ไม่ต้องเอาใหญ่สักเท่าไหร่ก็ได้อ่า ครับก็ฝากกันไว้นะฮะทำ โทรมาพูดมาคุยกันมีเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ YouTube นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอของผมทุกคลิปวิดีโอ ผมก็ ไลฟ์เรื่อง การดูพระให้ดูพระ หลายๆพิมพ์ แล้วก็เรื่องด้านการเกษตรนะครับ เพราะว่า ผม ได้อยู่กับ บริษัท หลายบริษัทเป็นตัวแทนที่ ใช้ปุ๋ยทั้งปุ๋ยเม็ดทั้งปุ๋ยน้ำ นะ แล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆก็ เป็นข้าราชการบำนาญเกษียณมาได้สิบปีก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็ยังขับรถไปไหนมาไหนได้ครับก็ขอขอบคุณในคลิปนี้สวัสดีครับ